ฝนตกถนนลื่นรถชนกันนับ สิบ คันค่ะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกไพรัตน์ พาเขียว รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับแจ้งเหตุรถชนกันหลายคันมีผู้ได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดบริเวณโค้งโรงพยาบาลทับสแก ถนนเพชรเกษมฝั่งขาล่องใต้ ช่วงระหว่างหลักกิโลเมตรที่ สามร้อยห้าสิบสองถึงสามร้อยห้าสิบสาม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนาหูควาง จึงพร้อมด้วยสายตรวจรถยนต์สถานีตำรวจภูธรทับสแก อาสามูลนิธิสว่างรุ่งเรืองธรรมสถานอำเภอทับสแก อาสากู้ภัยทางหลวง หมวดทางหลวงทับสแกรุดไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถชนกันเกลื่อนถนนรวม สิบเอ็ด คัน มีรถนิสสันจุกสีเทาหมายเลขทะเบียนกไก่สฤษีเก้าหนึ่งแปดสี่ภูเก็ต มีนายธีระเลิศพูลสวัสดิ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ชาวภูเก็ตเป็นคนขับ ถูกรถเก๋งโตโยต้าอันติสีขาว ทะเบียนขอไข่ชอชิงหกหกหกสามภูเก็ต นายวินัยกาญจนปทุมอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ชาวภูเก็ต ซึ่งเป็นเพื่อนกันขับตามท้ายกันมาชนท้าย เนื่องจากฝนตกถนนลื่นจังหวะที่กำลังลงรถเพื่อหลบอันตรายเนื่องจากเป็นทางโค้ง ได้มีรถกระบะอีซูซุดีแม็กซ์สีบรอนเทา ทะเบียนบใบไม้ฉอชิงหกเก้าแปดเก้าอุทัยธานี มีนายณรงค์ศักดิ์สิงหะผู้ขับขี่ มาชนท้ายทำให้เด็กชายโกศินทร์เลิศพูลสวัสดิ์อายุ สิบสาม ปี บุตรชายนายธีระถูกรถชนกระเด็นไปล่องกลางถนน ตรวจสอบพบแขนหักทั้งสองข้าง เจ้าหน้าที่จึงรีบนำตัวส่งยังโรงพยาบาลทับสแก แต่ขณะรอรถพยาบาลมีรถบรรทุกหกล้อยี่ห้อฮีโน่ หมายเลขทะเบียน หกเจ็ดเก้าศูนย์ห้าศูนย์ กทม หน้ารถติดสติกเกอร์จูรีทรานสปอร์ต วิ่งมาด้วยความเร็วเบรกลื่นไถลไปชนกับ สาม คันแรกที่ชนอยู่แล้ว แล้วยังชนท้ายรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำ ทะเบียนกไก่ททหาร หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด แพร่ที่กำลังจะเดินทางไปจังหวัดตรัง มีนายนิติพงษ์ชอบธรรมชาวจังหวัดแพร่เป็นคนขับ และยังชนท้ายรถอเนกประสงค์ยี่ห้อฟอร์ดสีขาว ทะเบียนขอไข่ทอทง หกห้าเจ็ดสาม ระยอง มีมิสเตอร์เจมส์อายุ ห้าสิบหก ปี ชาวแคนาดาเป็นคนขับ และกำลังจะเดินทางไปจังหวัดภูเก็ต ห่างออกไปอีกประมาณ สิบ เมตร ด้านหน้าจุดเกิดเหตุยังพบรถกระบะอีซูซุ ทะเบียนบใบไม้ยอยักษ์ สามศูนย์ห้าเจ็ด ประจวบคีรีขันธ์ มีนายวีรพัฒน์สำแดงเดชอายุ สามสิบ ปี ชาวปรานบุรี บรรทุกปลาชนกับอีซูซุดีแม็กซ์สีบรอนเทา ทะเบียนกไก่นหนู หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ประจวบคีรีขันธ์ ด้านท้ายจุดเกิดเหตุพบรถบรรทุกหกล้อยี่ห้ออีซูซุ ทะเบียน เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าห้า สุราษฎร์ธานี ชนกับกาดเลียนกั้นถนนจนได้รับความเสียหาย ใกล้กันยังพบรถเก๋งโตโยต้าสีบรอนเทา ทะเบียนคอระฆังยอหญิง สี่เจ็ดเก้าเจ็ด กทม มีนายสลาวุธเปลี่ยนปานอายุ ห้าสิบหก ปี ชาวบางสะพานเป็นคนขับ ถูกรถเก๋งมิตซูบิชิมิราจทะเบียน สองกไก่คอระฆัง สามสองแปดเก้า กทม มีนางสาวเบญจวรรณฝอยทองอายุ สามสิบเก้า ปี ชาวจังหวัดกาญจนบุรีเป็นคนขับ จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าก่อนจะเกิดเหตุได้มีฝนตกลงมาเล็กน้อย ทำให้ถนนลื่นและมีรถชนกันนับ สิบ คันได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย ซึ่งรถแต่ละคันได้เรียกประกันรถของตนเองมาตรวจสอบและเคลมประกัน และเจรจาเรียกค่าสินไหมของคู่กรณีแต่ละคัน ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้รถติดอย่างหนักมาก
ผมผมก็ขับรถเขาโค้งเนี่ยมา
ครับ
รถนักเรียนก็เบรก ผมก็เบรก แล้วของผมหลืน ไปตีกับรถนักเรียนนิดนึง
อืม
เสร็จปั๊บ
ครับ
ผมก็คิดว่า เราก็เปิดเราเราก็ให้เขาเปิดไฟฉุกเฉินกันนะนะ ตอนนี้ปุ๊บเปิดไฟฉุกเฉินไป ตอนที่ไฟฉุกเฉินผมดับมันเลย พอถึงพอถึงเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
พอเราเปิดไฟฉุกเฉินไปเสร็จก็ว่าเดี๋ยวเลี้ยงนึงเขาก้าวเหล่เด็กก่อน
อ่า อ่า
คันกระบะนั้น ตีมาชน
มาเทนมาแทบตูดปุ๊บ
ตีมาชนผมเลย
แล้วเด็ดเด็ดเด็ดกระเด็น
ชนน้ำ เด็ดกระเด็น นี่เลย
แล้ว
แล้วสุดท้ายคันนี้มาลวดให้เข้าชิดในมั่งเลย
หกล้อนี้
พวกรอ
มาลูดมาเลยสามคัน
มาลวดมาเลยข้าม ข้ามคัน